ขนมอะเงินกลับบ้านบดีสบายดีไปบ้านนะไม่ออกไหมจ้าลักไทยสบายดีพี่น้องเอซอีกแค่นึงเนาะฝังเราฟังไทยทั่วประเทศทั่วโลูกที่กำลังติดตามรับชมซ่องของโงโอ้โอจะพากลับบ้านที่มารีวิวอยู่ในเมืองเนาะมีตลาดที่ดันมีค่ะมาซื้อ จะไปฟากไปตอนพอแม่อยู่บ้านเนาะซื้อข้าวนมไปตอนเด็กน้อยตอนพอตอนแมอ่อยู่บ้านเนาะวันเด็กเนาะพี่น้องโอไทยมือวันเด็กไทยเนาะพี่น้องโคก็เลยว่าเฮ็ดซิงนี้เนาะอ่าให้เด็กลาวเนาะเบิอ่าฝนตกเนาะพี่น้องโคจะมารีวิวทางนาจากบ้านอาจจะคงเฮียนไปบ้าน โคก็จะท่ายบางมวลดีมวลว่ามันสบายเนะพราะว่าิท่ายได้เนาะเพราะวกโก่จับแต่กล้องเนาะพี่น้องถ้อะไรเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกดกระดิ่งให้โค่เดเพื่อไปพัคดคลิปต่อไปเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเบิ้งโฆษณาของของโคอให้จบเนาะพี่น้องคพราะหอวคอบใจไล่ๆเนาะเส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้เนาะยามฝนพี่น้องอันนี้ก็เขาวแพงทางดีแล้่ยวนะอยนัดนนึงเนาะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นาะเส้นทางยามฝน ฝนตกเนาะถ้าว่าแดดนี่ก็จะเป็นขี้ฟุ้นพวกพวกเพละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เส e ้นทางที่ว e ่านักเรียนครูอาจารย์เที่ยวไปโรงเรียนทุกมือทุกมือพี่น้องอันนี้ way, freely, <ๆ S 2> ก็โดนโดยเนาะโดยลงทางบ้านครูอ๋อนี่แหละดอยลิ่งลิงลิงพี่น้องนี่จะเป็นประมาณนี้แหละโดยนะนี่มันตอนล่มพี่น้องตอนครูอ๋อลุงอาไปเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณขวเอาอะไรคลิปที่ว่าขอกตอนพออกับเนาะอันนี้มันทางโคตรมืดเลยพี่น้องเนี่ยแดดบริแดดออกในหนึ่งย่ลุ่มพันยุติินโดยมันลดค่ายู่ลุ่มมันสร้างขึ้นเนาะพี่น้องเพราะมันมืดมืดพี่น้องก็ขับขึ้นแล้วมันบกขึ้นเนาะคอก็เลยได้ยู่ตั้งแต่พูดตินดอยพูนยังไรจีฮอดพุนความเมื่อยพี่น้องเนาะนี่มันตอนกลับแล้วหามาสมโต ตอนกลับบ้านอีกนอนนี่ฝนตกจะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องโคมาวัดเนาะมาฮอดวัดฝนกันยังตกคือเก่านาะพี่น้องโคมาสถโทุ่บอกโวมาเอาอ่าใส่แค้นยกวัาสันกับหูไปบูชาที่โคเฮ็ดบุญทแล้วล่ะขัาเอาสถูพนเอาให้แค้นยกเนาะสถูเนาะสถูเอาให้กับหูนี่เป็นวัดที่ว่าสถูพนมาสร้างเนาะสถูเนาะ ตอนกำลังสั่งซ่า,า,าพัฒนาตามเงินไทยตามงบประมาณที่หอ,อนมีมีก็จะใา้นโย,ยมมาเอาให้งานร่วมบริษัทก็หอมเก็บเครื่อ,อ,องจำเลยวัดจะมาซวยกันสร้างไม่มีแหละคือเธอเล้วก็มีเอฟซีทางฝั่งไทยเพิ่นกะเห็นคลิปที่ว่าไม่ออกลงแล้วกับเพิ่นกะซวยนี่กะ จะเอาลง YouTube ถ้าว่ามีศรัทธานอกมีผู้ใจบุญอยากว่ามาช่วยกับฮับอยู่เนาะจะทุเนาะเพราะว่าหลักเฉพาะโครงการสร้างศาลาก็คือศาลาห้องธรรมศาลาลังไชยอย่างการสมิธเกจิ้นเนื่องจากว่าเป็นยังก็แล้วแต่บ่พรายเพียงพอไปตามเงินไทยเหมือนศรัทธาญาติโยมผมมีจิตใจบุญทั้งหลายอยากจะประกอบส่วน เปิดสำทบถึนสางซาลาในข้างนี้ให้สำเร็จพอสมาส่วนส่วนบริจาคสัตวหรือว่าปัจจัยตามกำลังศรัทธาใด้โอเคเดี๋ยวข้าน้อยต้องไปก่อนขอบใจไล่จากไปหาสตุแล้วก็กลับบ้านโตเนาะพี่น้องในเส้นทางไปบ้านโขจะเป็นประมาณนี้แหละนงเฮียนยางไปองค์เฮียนทุกมือทุกมือก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องถ้าฝนตกก็เป็นแบบนี้ถ้าว่า อ tree, ่าคีฟุนเนาะฝุนบบตกกะเป็นขีฟุนนีนนี้อ่าโขกกาลังลับบ้านนี่เป็นบ้านโขกแล้วเนาะฮอดบ้านแล้วแต่ว่ายังบ่อนเหอนเถื่อนี่เป็นเส้นทางเข้าบ้านเนาะพี่น้องจะเป็นประมาณนี้ถ้าว่าขีฟุนกะถ้าฝุนบบตกกะเป็นขีฟุนคือว่าเห็กนักเฮียนเนาะใต่บ้านโคกในได่ย่างไปบ้านที่ว่ามีวัดบ้านมุเกียนมีอันมีวัดทันันบ้านไตเนาะพี่น้อง บ้านโคเดแทบมีวัดนาะพี่นนอะทางไปบ้านโคโไปเฮือนโคโน,นะนี่ไปทางใดก็ไดเนาะนี่ไปเข้าไปทางนี้ก็ไใดแล้วกัน่ดบักโคจะออกมา,าไปทางนี้เนาะไปทางน,อน้อาทางกับทางเข้ามาเมือ่อปีนี้มันโคจะพาพี่นอ้องเอฟซีมาทางนี้เนาะเพื่อว่าจะได้มาคืนเนาะจะได้จืออ้อว่าเออทางไปบ้านโคโนไปเ,เ,ขเ,โคโเข้าทางงานโคเข้าทางใดใดเดนะ มาทางนี้ก็จะเหน็นนี้เป็นห้องการกสิกรรมเนาะแล้วก็จะลงมาทางนี้เนาะอ่าไปทางนี้จะมีไร่บ้านอยู่เนาะแต่ว่านี่เป็นบ้านคูโออ่าคูโอจะเข้าเงินของคูโอเนาะจะเข้าทางใดเนาะเดี๋ยวคูโอพาไปเส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้เนาะงามพุ่นกับพอเลวงามพุ่นตกกับพอแล,เลวเนาะพี่น้องนี่จะเข้าวันนี้เนาะเราจะขึ้นวันนี้เนาะนี่ค่ะเดี๋ยว นี่เป็นอ่าพอดีเป็นวันเด็กของทางประเทศไทยเนาะก็ออกมากับพอดีกลับบ้านเนาะพี่น้องกลับบ้านแล้วก็ซื้อขอนมซื้อ,อยังมาอ่าแบ่งปันเนาะให้เด็กน้อยอ่าพอดีสัตว์ถูกเป็นประตูโบให้โกอธมาเอาอ่ซีแค้นยกเดดเนาะ,ะเธอแล้วก็อ็ดบุญเนาะมาทำบุญแล้วก็สัตว์ูกเป็นเอาให้เนาะพี่น้องเดี๋ยวกจะมารีวิวเงินรีวิวบ้านให้ชม กับทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีทีนักมูสทุกสุดคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโคออร,ร์ดาดจนการจนเคยเนาะพี่น้องคลิปนี้โคอร์จะมารีวิวเฮือนและรีวิวบ้านเนาะตามคำข้อของเอฟซีฝั่งไทยเนาะเอฟซีฝั่งไทยเหมืนท่ามเข้ามาว่ะโคออรีวิวบ้านของโคออร์ให้สมเดวัดซันเนาะโคออก็เลยวัดจัดไปเนาะอ่าเดนิโอะมาหอดบ้าน,นเนาะพี่น้อง แล้วก็ยังบริกิเข้าเชื่อมาตเตะเ้าเพเลเลกถ้าเขามาโฮอตฝฟ้นตกเนาะทำลักะสะรีวิวบ้านให้พี่น้องเอฟซีได้สุมว่าเออบ้านคนเป็นเน่าใดเนาะเส้นทางเป็นแนวาใดก็ท่ายบบได้เนาะฝ้นตกเนะี่ยนี่มันทางมันมืนเดยลวกะถ้าว่ายามฟ้นบบตกกับมีขี้ฝุ้นขนาเนาะแต่ว่าโคออ้ชท้ายมือน,นี่เป็นมือที่ว่าฟ้นตกเนาะอาจจะมืนเนี่ยน้อยนึงแต่เลยท่ายบางโบนให้บึงนะ่งเนาะเส้นทางทนี่พอเนาะพี่น้องฮะฟ้นตก พอไป่วนมาเนาะคุณนตกว่าสัตอันนี้เป็นเงินห้ากาเฮ็ดอ่าห้ากโตซ่องสันว์บาะพีนองสมัยตะกี้จะมีแต่สัตวเดียวจะเป็นแบงนี้อันนี้ก็เวลาฝ้นตกหัวบันมีไผ่แปลงมาเป็นอันนี้ดูกมดเงิน โอ้อันนี้ทุทัศน์ที่พอมักเบิงมวยตลอดซีน่เตียนเด็ดอะซ่องโลกับอาเสือขึ้นดูปลาหมึกแห้งเอฟซี FC ฟากกินเบิงปลาหมึกแห้งเอฟซี FC ระยองฟากมาให้ได้เลอสิดฟากพอกกินมาให้เวลาให้เวลา จะลองกินเบิ้งปลาหมึกเนอกินบะกขนมเป็นยังเป็นยังเป็นไข่เป็นไข่เอาอย่างนี้เบื้งกระแถกับใจเนอเนอป่ะเอาเงินใบเส้นไหมพี่น้องใบเส้นใบไหมใบที่ว่าเขาเรียกใบใบเก่าคือว่าบุ๋มมีได้ยืมหกเส้น โคจะมาใส่เชคแนนยุก <watercolor> ทีศัตรูเพื่อเอาให้เนาะพี่น้องเบื่องว่ามันมีจักเส้นพอดีมีซ้มเส้นเนาะพี่น้องโคจะเอาให้พอเส้นหนึ่งให้แม่เส้นหนึ่งโคจะใส่เส้นหนึ่งเนาะแน่โคเอาโกลนกคอันงามเนาะพี่น้องเดี๋ยวโคจะมาทายพอเชคให้พอขนมเนาะพี่น้องโคจะพาทุกคนมาทัวร์บ้านเนาะเรื่มเตเพื่อนของโคเนาะพี่น้องโคจะไป อ่าพาพี่น้องเอฟซีไปโลตามกลางบ้านเนาะรีวิวบ้านให้พี่น้องได้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นอ่าเฮือนของอ่าในบ้านเฮานี่แหลเะเนาะเป็นพี่น้องกันนี่เขามีลูกเศร้าไล่คนแต่ว่าเอาอ่าแต่งงานกับคนไทยซ้ำคนเนาะอ่าเงินดังนั้นอันนี้เป็นเือนเือนพอเงินเม่ของครูโอเนาะ สมัยตะกี้เนาะมีแต่ซันทิงนะ่งเนาะพี่น้องมีแต่ซันทึ่งแบบนี้แล้กาปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วมาก็ก็ลุ่มนี่เนาะพี่น้องมากอยู่ลุ่มนี่แต่ว่ายัางบบเล้วเถื่อคือขอให้เห็นเมื่อกี้นั่นแหละนังบบเล้วเถื่องบ,บบพอก็เลยบบเฮ็ดเนานะ,ะถ้าว่าลงมาทั้งนี้กระไดเนาะพี่น้อง ลงมาทางนี้ก็โซดทางไงเลยคือทางอันที่คโคออไทยเข้าเมื่อกี้นั่นหละทางอ่าเข้ามา,า,า,มาแต่ว่าโคอโอพาพี่น้องอูมาทางนี้เนาะอูมาทางนี้แล้วก็โอกมาทางนี้นี่ทางเที่ยวเข้าเามาื่อกี้มาโอกมาทางนี้นะพี่น้องทัวในบ้านก่อนบ้านเฮากบบเไล่สมัยตะกีมีแต่สิบแปดลังคาเงานินอันนี้พักอเอาเอิญมาพัก ภาษาคูโอเอินว่าพักกรีงภาษาภาษาลาเอินมาพักอิเลิดเนาะนี่ตนน้นง่ามงามเดี๋ยวนี้บ่างามแล้วมันเริ่มแก้ไล่แล้วมันเริ่มแก้เริ่มจิตใจแล้วแล้วกรต้นมะนาวเนาะมีอันนี้มันต้นที่ว่าคูโอลูกซ้องต้นต้นมะม่วงที่มาผ่านเนาะพี่น้องคอโอบกซ่องต้น ทางพูนจะเป็นอ่าป่าเนาะเป็นดินเฮื่นคองอีพอเนี่ยแหละปุ๊บฮือ่นอีก,อกลังหนึ่งก็ได้เนาะซองซองรังก็ได้ซามรังก็ได้อันนี้จะเป็นฮือนอ่ลาล้านเศร้าเนาะอันนี้ฮือนฮือนนาเศร้าเนาะนาเศร้ามีลูกลูกเศร้าโซงซามขนเนาะลูกเศร้าลากับหียนอยู่ห้องมหกมเจ็บปีนี้แหละ ก็นเด้มสบายดีเลยสบายดีแงน,น้องแล้วคืนดีเวลาแล้กาลูกสาวอีกซองคนอยู่ไทยเนาะแต่งงานอยู่ฝั่งไทยนี่บ้านของคูออจะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่อันลงไปนี่ก็แมบนบ้านเป็นเฮือนมู่ของครูออนี่แหละบ้าน จะเป็นหอมมันนี่เดวโคจะให้เบงว่าบ้านคโงบ้านโคอัน,อน,อนี้เขาใส่น้ำยูใส่เนาะเขาใส่นำ้ำกินน้ำแนวใดอ,อันนี้มันศาลาบ้านพี่น้องศาลาบ้านนี่จะเป็น,นเือนของกอันนี้กับบ้านอันนี้เือนนาซ้าวอีกคนนึงเนาะเงอนนาซ้าวคนนี้นะ <c oughs> น,นี่ก็เฮือนนาซ้าวเือนนี้จะเป็นสไตล์เดียวกันเนะาะเงอนโคกับเงอน gần là sao khai hai cân chốt con môi con môi ê mệt ê món ê món la tôi la món tôi la ô lôi nhung em nhầm á lan ลูกของน้องสายเลยวาเราก็จะพาพี่น้องทัวร์ก,ก่นอนยังบ่มดเถื่อเนาะบานทึก <c oughs> นี่เป็นอ่าหารไข้เครื่องเขาจะไข้เครืองอยู่บ้านแบบนี้เนาะพี่น้องเบียร์ล่าสบายดีสบายเลยยังมัดตะแฮมมามาแล้วโอ้้าานไข้เครื่องเนพี่น้องฮะ เบริมฮันไข้เครื่องมันไข่ย่างเดนี่ขนมไทยโอ้โหขนมอย่างนี้อันนี้กับขนมไทยอันนี้ขนมลาวอันนี้คองลาวอันนี้อันนี้คองจีนอันนี้คองไทยโอ้สนลายของไทยนะพี่น้องเผื่อจะไข่อันนี้กับคองไทยส้นลายกับคองไทยทงอันเบอร์ต๊อกเอลซ์ <LC. S 2> ทงซองผัน เอลซีเขาคายธงซ่องพันกีบเนาะพี่น้อง,องยำยำดู้บอสได้ทวนมือง 5, มทองห้าพันยำยำทงห้าพันกีบสมัยติกีทงซ่องพันสามทงห้าพันเดี๋ยวนี้ห่ดได้แล้วนอนนี่ปอ่ปองป่ปองปลาปอา่องปลาป่องพันมือสิบหกปาทวจากสมัยป่องห้าพันกลายเป็นสิบหก สัยไี่สกี่ปองห้าพันกีบหกพันเดี๋ยวนี้ปองสิบหกพันพี่น้องโอ้โหไม่กอดปองสิบหกพันโอ้ยอดแล้วปไปกินแล้วโคนนี่ไม่ใครเบียร์กับลางส่วงเส้นสสาพันกีบเนาะพี่น้องถ้าว่าเป็นเงินไทยก็จะประมาณลอยแางและลอยไปบ้าทเนาะ ่างหนึ่งลอยไปบ้านเนาะพี่น้องถ้าว่าอะไรเป็นเงินบาทไทยอ่าซองเซนซาวถ้าวายุในเมืองก็จะโบฮอดเนาะซองเซนซาวจะประมาณรางละเส้นเส้นกีบสินะเนาะแต่ว่ายุนี่จะลางซองเซนซาวโอ้โหเฮ็ดอย่างนั้นนี่คือบ้านน้องโฮจะพาเบงเที่ยว้มก่อน อันนี้บ้านจะเป็นประมาณนี้แหละพี่นอ้องน,นีซุกซลาสซัมเม่คนว <c oughs> ่าถ่ามันไล่สดไล่ยังนี่นี่แหละบ้านนอกบ้านนาน่ะพี่น้องนี่บ้านจะเป็นประมาณนี้ <c oughs> เฮือนซานบ้านซ่องห้องประชาชน โอ้เฮือนอันนี้กับบ่มีไฟคือเก่านอะพี่น้องยังจื้อบ่โคดเคยท่ายแล้วเธอนึงเพิ่นยังบ่มีไฟน้องโขกับริมาบ้านโดนโดนอันนี้อยู่ผู้เดียวบ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะโคดท่ายไปเธอแล้วเพิ่นบ่มีบ่มีไฮบ่มีนาแล้วมันอยู่ผู้เดียวไฟฟ้ากับบ่มีแต่ว่าจะาข้องไปอยู่ก็จะให้เบิ้งน้าที่ว่าประชชนหรือว่าไทยบ้านเฮาใส่เนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งน้ากัน เขาใส่กินกันน้ําอะไรเขาใส่อาบใส่อาน้าอันนี้แหละเขาตักน <Alex> ้าอ <Christianity> ันนี้แหละไปกินอือพาไปบึงเขาอาบเขาใส่น้านี่นี่พี่น้องอู้โอ้เขาจุดท่านท่านที่ว่าเอาไปปีงย่างเอาเห็ดยังไงเห็ดลายยางเนาะนี่อันนี้นี่เป็นน้าที่ สาวบ,บ้านใส่ออโอ้โหนี่นยเขาจะมาอาบอยู่นี่แหละพี่น้องอันนี้เขาจะมาตวงน้ำอันนี้เอาไว้ไปกินพี่น้องน้ำอาน้ำอันนี้ถ้าว่ายำหน้านนี้มันจะอุ่นถ้าวายำแลดูหอนแล้วมันจะเย็นแลดูหน้านี้มันจะอุ่นแล้วก็มีไอออกมาอุ่นอุ่นซององคุ้นน,นามันจะออกอยู่แต่คุ้นนะพี่น้นองอ นำขาเอิญมานำบ่อเนาะมันจะโอ๊แบบเปล่าคแหละแล้วก็เขาจะตูงมาเนาะตูงมาแล้วก็มาใส่นี่แล้วเขาก็จะมาอาบอยู่บนนี้ทุกมือทุกมือแหละแล้วก็น้ำตัวนี้เขาจะตักกินเนะเป็นประมาณนี้กินนำ้ำนีน,น้ำเดียวกินน้ำนี่น้นนำเดียวถ้าบดซื้อนำ้ำอ่าน้ำสะอาดด้วยว่าน้ำที่ว่าเขาผลิตมานะอามากินได้ว่าสุดลาย ไทยบ้านเฮานี่ก็กินนำอันนี้แหละเขาโบซื้อนำเพราะว่ามันแพงเนาะรายได้กัคือว่าเนี่ยชาวบ้านเขาก็เดียวไปั้างใบก็เห็เดในผู้แต่ดอยนะส่วนลายมันเฮ็ดไเ้เนาะอาชีพเฮ็ดไห้หน้ากับโบมีมีกับมีน้อยเดียวมีแต่อานับอย่างไดอยู่เนาะพี่น้องไทยบ้านเฮานี่อาเอินที่ว่ามีหน้านะเฮ็ดน,นา เงินคู่โ,โ,โอกับเฮ็ดเฮ็ดน้อยนึงเนาะกับบกกว้างแหละซ้ำทิ้งคู่อเคยทายพี่น้องเอฟซีได้เห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้แหลมบ้านเนาะบ้านของคู่โอเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งทางที่ว่าอ่าแบบพรมกับแบบพรมกับสุดยอดเลยแบบมาเมื่อกี้อยากกินข้าวเดยพรมกับบรายวีพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วก็มา ฝนตกหำฝนเลยเนาะแล้วก็มารีวิวบ้านให้พี่น้องเอฟซได้ชมน้ำกันนี่แหละเทสุนบดเนาะพี่น,อน,นจอจ้อ,องเป็นประมาณนี้เลยเขาเจะจิบปลอยซัดปล่อยซิ่งตามบ้านตามนี่เนาะงัวควายมูมาเป็ดไก่นี่จะเป็นประมาณนี้หละเส้นทางเด้องัวอยู่ตามกลางบ่อกลางบ้านจนะนี่อืมเนี่ย อันนี้กางงานประชชนมแตรสัำนี manera, mi, ่แหละพี eyes, totally adelante, ่น้องให้บ <discord brid pineapple> ้านเฮางานโคไทยเบิ animales, fat, ่งมัดเลยเงินลังนี้กัได้เคยไทยเคยเชียงใหม่ได้เคยกรุงเทพก็มีเคยเชียงใหม่เชียงรายอยังก็มีมิดบ้านนี้เห็นมันหน่อยๆแล้วนี่ไปตักน้ำก็บไกลไกลพี่น้องมาใส่น้ำก้อนจะหดือนโคอในสุดยอดเลยเนาะอันนี้ โอมาให้ทางกับเงินของคอรูโอ้เงินของคอรูโอไปครั้งนี้แล้วกลับมานี่มันอันนี้มันอ่าห้องการบ้านแล้วก็อันนี้มันเงินหน,นาเศร้าเมื่อกี้นะครัวให้เมื่อกี้ <c oughs> เดี๋ยวครจะให้บึง้งมาทางจีว่ามันยังมีลังคาเงิอนอีกหนึง่งลังคา นีอยังบ่ได้ทายเมื่อกี้เนาะทั้งหมดอ่าตัวนี้ก็มันหมดเลยอยู่บ้านเฮาก็จะมีแต่ซนีคือบ่ลายนะอันนี้ก็เฮือนลานซายหรือว่านองทายเนาะลูกนาเศร้านเพิ่นกลังจิตตั้งเฮือนไหม่อีกกาลังจิตตั้งเฮือนจะประมาณนี้พี่น้อง มดบานเฮาบกกว้างบล่ายเนาะนี่แหละบ้านของครูโอเองนะพี่น้องอันนี้ก็เฮือนลูกของลุงน้องพี่น้องอันนี้ครูรีวิวให้พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเป็นซุ่มนะเนาะน้อพี่น้องเนาะก็จะเป็นประมาณน,นี้แหละน้อพี่น้องบ้านของครูโอเนาะจะอยู่เคตโนเคตซุนบดเนาทนะทางกับธุระกันดานคือเฮนแหลลพี่น้องแต่ก็ ขอสมัยเตกีเนาะเข้าเฮียนยางไปเป็นสุโมงสุโมงเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ไปเข้าเฮียนไปนอนแล้วถ้าบ่ามีของกินกะได้กลับมาวันพุธบางเทือกะกลับตอนแรงวันพุธแล้วก็ตอนเศร้ากะกลับไปแต่ก็สุวนน่อยสุดจีกลับนะสุนไลยกะจะเฮ็ดชวนเฮ็ดยางซวยอ่าไทยบ้านเขาไปสร้างหักสร้างแพงนำข้าวเจาแล้วก็ไปเฮ็ดชวนเฮ็ดยางซวยข้าวเจ้าอยู่ทางพุ่นแล้วก็ได้พักได้ยังกะไปกินยวงเฮียนนะ ไปกินง้วผักเพื่อเลี้ยงซีบเนาะเฮือนลังนี่โคกับพอเม่เนาะช่วยกันคือแบบเฮ็ให้แล็กเข้าเอาเข้าไปแลกกระเบื้องเนาะพี่น้องแล้วกา็อู้หลาย,ย่างเนาะพี่น้องช่วยกันไปฮับจ้างอ,อยังโควกอะไ้ไปเบิดเนาะสมัยตะกี้อย่างเขาเฮียนแล้วกา็ช่วยพอช่วยเม่ซื้ออ่าส่วนราย็แม่นพ่พอเม่ฮัแเละแต่ว่าเขาก็ช่วยเนาะ ไปแบกไม่แบกนย่าเขาบริจ้างเนาะไปเองมีแต่จ้างเขาเลื่อยไม่หันแล้วก็แบกมานี่ไปบ้าไกลๆพี่น้องขูบไปแบกน้ำพพน้ำเมร่นะโอ้ความทุกข์ขึ้นโดยลงดอยนะพี่น้องก่อนที่ได้มาซ้ำเนี่ยนะคือแบบบ้านเฮามันเป็นบ้านที่ว่าบ่มีเศรษฐกิจเนาะแบบอาศัยแต่เฮ็ดให้เนาะฮเฮ็ดให้สมัยตะกี้หน้ากับบเฮ็ดแล้วก็หาก็มาบุกิก ตอนที่คูโออยู่ห้องหยังหุ่นเหละโคกอะตั้งแต่ว่ามีหน้าแต่ละบ่อนี่คูโอได้บุกเบิกสวยพอแม่มัดทุกบ่อนเลยเนาะอ่าบุกเบิกเอามือนี่แหละพี่น้องเอามือกับจกนะไปคุดอ่าเอาหากใหม่เอาหยังออกแล้วก็เฮ็ดเป็นหน้าค่อยๆมาพัฒนาพัฒนาแล้วก็พอมีเงินมีอย่างก็ให้เขาดุดเธะน้อยนะแล้วก็เฮ็ดเองเลยนะนาะพี่น้องบ้านกับ อยู่เขตนอกเนาะที่ไปค่าค่ายอยู่ในเมืองกันยากะนะเนาะพี่น้องตลาดตลีก็ตตรงด้ย่างไปกับไก่ไก่อีกเนาะพี่น้องแล้วก็โตโกเฮื่นนี่ก็ยังบอลเลวแล้วอันเฮื่นนี่เป็นอันโผเนาะค่ายดินเฮ็ดฮือนแต่ว่ายังบอลเลวเนาะโกกับสวยเท่าที่สวยได้เนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าเลคอโอ,โอเดี๋ยวนี้ก็ ส่งน้องใส่เฮียนเด่เนาะมีเงินกับปันพอปันเมตใจน่อยหนึ่งกับ่บลายห็นนะเพราะว่าเงินเดือนก็เดือนหนึ่งเนาะล้านล้านซ่องล้านกีบเนาะล้านกีบล้านไปหรือว่าส่องล้านซ่องล้านถ้าก็ใดพี่ซ่องพันเสาซเนาะพี่น้องขอได้เงินเดือนส่องล้านเงินเดือนขึ้นให้เป็นซองล้านพี่ซ่องพันสาซ้แล้วก็ได้เงินเดือนส่องล้าน แต่ก็บุหัวจิ่เล้วย้ำในต้นมาเฮ็ดฮือนก่อฮือนอยู่ลุ่มนี่แหละรถจักเสียพี่น้องรถจักอ่าของคูออซื้อห้าก่อยืมเงินผู้อ่ายืมเงินพี่น้องนี่แหละซื้อซื้อเงินห้าก่อใส่เพิ่นเบิดพอดีมาเฮ็ดฮือนเนาะพอค่ายดินแล้วก็ซื้ออ่าเครื่องมาเฮ็ดฮือนเฮ็ดฮือนแล้วเอารถจอด อยู่ร่มแล้วบริใสกระเจยังบ่มีประตูเือนเราบัานี้ยังบ่มีประตูเือนเนาววันี้เข้ามาลักพี่น้องใายกลับมาเนาะมันน้องใเมือกินเรากลับมามาเราวันนี้เอารถมาโจอย์เนาะซ่องคันให้บังซ่องคันเลยบริคืนฮอตมือนีไปแจ้งตำรวจอย่างเรียบร้อยบริคืนฮอตมือนีเลยพี่น้องกับบ่ังเลยวาสีใดคืนเพราะว่าถ้าได้เสียแล้วเนาะรถอยู่ลาวนี่ถ้าใดเสียแล้วยากสีใดคืนเนาะพี่น้อง แล้วก็ตอนโคโอโซนอยู่ืองพ้ะอุดมเนาะตอนนั่นก็คือการอันนั้นเป็นเงินพอเมซื้อให้เนาะพอเมก็ขายดินนี่แหละแล้วก็ยืมได้แล้วก็ซื้อให้แล้วโคโอก็หักก็ใส่เงินนี่มดเขาหลักหลดก่อนนี่น้องเขาลักหลดก่อนขอชิงใส่นี่มัดนะโอ้ยสวิตยอมเลยหลกักไปสองพันสิบเจ็ดจนฮอตมื้อนี่ บราคืนเลยรถเฉพาะรถคูออที่ซ่องคันแล้วก็รถน้องสายอีกขั้นหนึ่งเป็นซ้ำคันเนาะพี่น้องคือแบบเมาเลยแบบบางบางข้างกับท่อท่อกับอ่อนี่เลยคูออจังว่าแบบตอนนั้นเนาะเป็นโรคไมเกรนแล้วก็ไปคลินิกไทยตลอดนะคือแบบเป็นโรคไมเกรนตอนนั้นซ่อนกับบรายัดรถก็เสียอีกอย่างก็สลับ ปะที่แบบลุ่มเล่ามาเข้ามาในชีวิตแล้วกแบบนี้พอได้รัดมาก่ามาพรมาพันเอารถอีกขั้นหนึ่งบบดนี้เข้ากับพัดมาลักอีกพี่น้องเดี๋ยวนี้ขวก็มามีรถสิขกีีเลยยืมรถน้องสายนี่ ยืมหลดน้องใส่มาขี้หลดอันนี้โคกเอาไปแป้งแล้วมันเพล้วโคกเอาไปแป้งไปแป้งแล้วมาขี้แต่ก็ติดยากอย่างยาก้อนจีไนมาเนาะพี่น้องบังเทอก็บไบรมาส่วนลายโคกแบบโบบมักเอาไปทั้งใดเพราะว่ามันติดยากมันเอาไปยากบางไปไปบางเทอนี่กัดดับกลางทางกัมีฮะนะแล้วก็แป้งกับมันถ้อว่าจีไปแป้งมันดีแต่เทแล้วจะต้องใส่งบลายก็คือวานแหละแล้วโคก็จะต้องเลยเอากลับมาส่งทางเฮือนเพราะว่า เดี๋ยวน,นี้น้องไซกลับมายูเหื่อนแล้วเนาะน้องไซกก็น้องไซลาข้องโคอันนี้อย่างเฮียนอยู่อยู่นครร่วงเวียงจันทร์่นละแล้วก็น้องไซเนาะผู้ที่วัดรดเชียรเทเลวเนาะมาสวยเฮ็ดเหื่อนรดเชียนโคจะเอารถตัวนี้ให้ลาและโคก็จะยูของเฮียนเนาะอ่าก็จะบมีรถขี่ก็ลำบากเน่น้อยนึงบ่ไ้ไปบ่ไรมาไทยคลิปบังเทือก็ะถ้าว่ามีมู่มาฮับไปไ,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 ปไปทยสิโคก็จะอ่าไปเลาะไทยให้พี่น้องเอไซีชุมน้ากันแหละก็ คลิปบ้านของโคโนะเฮือนของโคโจะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ากับเม่นเฮือนของโคดอกเนาะแต่ว่าเฮือนพ่อเม่แต่ว่าโคโก,ก็สวยนะเนีสวยกันเนาะภบสมัยแต่โคหน่อยเนาะเป็นแบบเฮือนแบบยังเป็นเฮือนมุงยาค่าเนาะพี่น้องเนี่ยเฮือนสมัยตตกี้แบบมุงยาค่าแบบนี้แหละเป็นเฮือนที่ว่ามุงยาค่าแบบนี้เนาะสมัยตตกี้แต่ว่ามันใหญ่กว่านี้น้อยนึงเนาะเฮือนสมัยตตกี้นะอ่าแล้วก็จน ช่วยกันซกหาเงินนี้ยังสร้างเฮือนเนาะร่างนี้ใด้อาซัมนี่โคกอะดีใจแล้วแปลว่ามันกัเฮาก็อิงตามสภาพสถานการณ์บนเฮาอยู่เนาะบนเฮาอยู่เฮาอาศัยถ้าว่าอยู่ทึกโบนเนาะบนที่ว่าเศรษฐกิจด,ดีสร้างซอกเงินได้นะกักักคือจีหาได้ไวกว่านี้เนาะอ่าเฮือนร่างนี้เฮ็ดปี2025เนาะปี2025 ตอนนั terror, ้นกคยังบริไดไปเฮียนเถธอเนาะเฮ็ดปีสองพันสองห้าแล้วก็ปีสองพันสองสามกับมาก่อพื้นแบบนี้เนาะพี่น้องปีสองพันสองสามมาก่อพื้นแบบนี้แต่ว่ายังบริเลวเถธออยู่ในนี่ยังไล่ยางเนาะเป็นอตากะโลกับยังบริใส่เพดานนี่ยังก็ยังบริใส่ห้องยังกับยังบริใส่เนาะถ้าว่าแลอโคอะกับยอ่ามีห้องอยู่ลุมเนาะโควะกับจะลงมานอนอยู่ลุมเนาะเพราะว่าโคนอนอยู่ทึ่งแต่ส่วนน้อยสุดกคจะได้ไม่นอนอยู่เฮือนหลังนี้เนาะ เพราะว่าโคอยู่หอพักเนาะไปซ่อนยุ่งเหียนต่างอำเภอเรือเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ต่างบ้านอีกเนาะก็ได้ย้ายมาซ่อนห้วยทรายกลับมอแล้วน้อยนึงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ับบริกรบบ้านน่ะนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องก็ต้องจบคลิปเพียงงไงนี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามเนาะกดกระดิ่งแงจ้งเตือนนงโมได้โกเดเพื่อจะไริภาษคลิปต่อไปเนาะพี่น้องอาฝากกดไลค์กดแชร์อยากให้โคเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับยังก็อย่า,ออยาลืมคอ,อมเมนต์บอกโอเนาะ ถ้าว่าโคเฮ็ดได้โคจะเฮ็ดให้สุมเนาะถ้าว่าทันเนาะพี่น้องโอเคโคตองเก้าวค้า,า่าสบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย